สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ดิฉันซอนเชี่ยน ถวิลวดีบุรีกุลค่ะ อดีตนายกสโมสรซอนต้ากรุงเทพ 6 ค่ะ ในรายการLady and Family ทาง BMC TV วันนี้นะคะ ซึ่งเป็นตอนที่สำคัญคือZonta Academy by Zonta กรุงเทพ 6 วันนี้เราจะพูดกันว่าด้วยเรื่องของยุติความรุนแรงต่อสตรีและเด็ก แล้วก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องกฎหมายที่ผู้หญิงควรรู้ค่ะ เราได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ซึ่งท่านเคยเป็นอดีตนายกสมาคมบัณฑิตสตรีทางกฎหมายแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์แล้วท่านก็เป็นคณะทำงานช่วยเหลือป้องกันการค้ามนุษย์ค่ะซอนเชี่ยนสุทธินีเมธีประภาค่ะ สวัสดีค่ะพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่แป๋วนะคะ เราจะเรียกว่าพี่แป๋วซึ่งมีประสบการณ์อันยาวนานในเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิง และโดยเฉพาะเรื่องของความรุนแรงต่อเด็กและสตรี พี่แป๋วเนี่ย ได้ช่วยเหลือผู้หญิงในหลายเรื่องโดยเฉพาะการเข้าถึงกฎหมายค่ะ อยากให้พี่แป๋วเล่าให้ฟังว่ากฎหมายอะไรที่ผู้หญิงควรรู้ แล้วก็ประสบการณ์ที่พี่แป๋วเจอค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสตรีนั้นมันมีเยอะนะคะเราจะดูที่ใกล้ชิด
ค่ะ
เกี่ยวกับวิถีชีวิตของประจำวันของ
ค่ะ
ผู้หญิงนะคะก็คงหนีไม่พ้นเรื่องกฎหมายครอบครัว
ค่ะ
นะคะซึ่งสามารถ ความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวพ่อแม่ลูกหรือความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาเรื่องหน้าที่
ค่ะ
นะคะแล้วก็เกี่ยวกับบุตรนะ
ค่ะ
หน้าที่ของสามีภรรยาหน้าที่ของบิดามารดาต่อบุตรอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ เรื่องครอบครัวเนี่ยนะคะนอกจากว่าการเป็นครอบครัวตามกฎหมายแล้วนะคะคือมันก็จะมีปัญหาครอบครัวนะคะมีปัญหาครอบครัวแล้วก็จะมีกฎหมายซึ่งจะมา
ค่ะ
อำนวยนะคะหรือว่าช่วยให้ครอบครัวเพื่อจะให้ดำรงอยู่ได้นะคะความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาและบุตรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ให้เป็นครอบครัวที่เป็นครอบครัวที่อาจจะอบอุ่นหรือมีความสุขนะคะ
ค่ะ
เมื่อมีครอบครัวนั้นนะคะเราอยู่ด้วยกันความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาเรื่องความคิดไม่ตรงกันบ้างเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจบ้างนะคะหรือเกี่ยวกับปัจจัยอื่นๆที่ทำให้ครอบครัวไม่สามารถจะอยู่ร่วมกันได้นะคะอาจจะเป็นสามีไปมีหญิงอื่น
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็บางทีอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ต้องแยกหรือเลิกลากันไปนะคะหรือบางทีสามีภรรยายังอยู่ด้วยกันแต่ทำไมอยู่ด้วยกันด้วยเหตุปกติสุขไม่ได้นะนั่นก็คือบางครั้งเกิดจากสามีหรือภรรยานะคะเกิดการทำร้ายกันขึ้นมา
ค่ะ ถึงขั้นชีวิตก็มี
นะคะ ถึง ใช่
ค่ะ
ถึงขั้นชีวิตหรือไม่งั้นก็ทำร้ายแบบสะสม
ค่ะ
แบบสะสมกันมานานๆ
แต่ก็อดทน
ใช่ต่างคนต่างอดทนหรือว่าผู้หญิงอาจจะอดทนมากกว่าผู้ชายนะคะตรงนี้ก็จะมีกฎหมายขึ้นมารองรับฉบับหนึ่งซึ่งเป็นกฎหมายเฉพาะนั่นก็คือกฎหมายป้องกันและช่วย
ค่ะ
นะคะป้องกันความรุนแรงในครอบครัวซึ่งเกิด
แล้วกฎหมายมันจะไปช่วยได้ไงคะพี่
ปี 50 ก็เพราะว่า
ค่ะปี 50 เนี่ย
เวลามันเกิดเหตุมันมีกฎหมายรองรับว่ามันมีทำให้เกิดว่าเรื่องความรุนแรงเมื่อก่อนมันเป็นเขาถือว่าเป็นเรื่องภายในครอบครัว
ค่ะ
เรื่องผัวเมียอย่ามายุ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะทีนี้การที่ครอบครัวเนี่ยมันไม่สงบสุขนะมันก็ทำให้สังคม
ค่ะ
พัฒนาได้ยากเพราะว่าคนที่เป็นสมาชิกครอบครัวลูกเนี่ยมันได้รับผลหลาย
ค่ะ ค่ะ
นะคอยสะสมมาโตมาคือเป็นผู้ใหญ่ก็ได้สืบทอดใช่ใช่ใช่มันก็ทำให้เกิด
มีปัญหาละ ปัญหาทางจิตค่ะ
เป็นเหมือนคล้ายๆว่าได้รับทายาทอะก็จะกระทำต่อเรื่องความรุนแรงในครอบครัวอย่างเงี้ยนะคะบางทีอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ตอนสามีไม่กินเหล้าไม่ดื่มสุราเนี่ยจะดีเป็นพ่อที่น่ารักมาก
ค่ะ
นะคะเป็นสามีที่น่ารักมากช่วยเหลือแต่บางคนเนี่ยพอหลังจากดื่มเหล้าแล้วฤทธิ์สุรามันไม่ได้กินแบบนิดเดียวผู้ชายเนี่ยเวลากินแล้วเข้ากลุ่มหมู่มันเพื่อนฝูงเนี่ยกินจนกระทั่งเรียกว่าอะไรอะ ระบบประสาทอะมันควบคุมไม่ได้
ค่ะ
เมื่อควบคุมไม่ได้ก็กลับมาบ้านก็จะต้องหาเรื่องนะคะชกต่อยกับภรรยาหรือบางคนเนี่ยเคยมีเคสที่เราเคยเจอนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กลับมาบ้านจะมานอนขอนอนกับภรรยาภรรยาก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไม่ยุ่งด้วยไม่อยากจะยุ่งง่วงนอนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ก็มีการดึงผมมาตบตีทำร้ายอย่างเงี้ยค่ะจนทนไม่ได้หนีไปก็กลับไปง้อไปขอโทษ
ค่ะ ค่ะ
ไปขอให้ทางผู้ใหญ่เนี่ย คุยให้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาสมัยตัวเองทำงานอยู่ที่สมาคมนะคะก็เราก็เรียกมาคุยแล้วก็มาบันทึก
ค่ะ
นะคะ
แล้วช่วยแก้ปัญหาได้ยังไงนะคะ
ก็ ต้องพอบันทึกไปแล้วก็แรกๆก็จะดี
ค่ะ
ต่อไปก็มันก็เหมือนเดิมเพราะว่าเขาไม่ได้ตัดเราเขาไม่ยอมเข้าระบบถึงแม้กฎหมายนี้เขาเป็นคล้ายๆว่าบางทีมันมีกฎหมายอาญาอยู่ไงการทำร้ายร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
ตาม295เนี่ยฟกดำฟกช้ำดำเขียวไม่ถึงขั้นกับเป็นแผลเวอะหวะอะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่หนักหนาพวกนี้มันยอมความกันได้
ค่ะ
นะถ้าไม่ใช่สามีภรรยา เนี่ยบางทียอมความไม่ได้ไงฮะในเมื่อกฎหมายนี้เป็นกฎหมายที่คุ้มครองนะคะและป้องกันการเกิดผู้ถูกกระทำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ป้องกันผู้ถูกกระทำไม่ให้เกิดไม่ให้ได้รับความรุนแรง
แล้วกฎหมายฉบับนี้เขาจะสามารถเข้าไปช่วยได้ยังไงโดยแทนที่จะใช้กฎหมายอาญาทั่วไปแต่มาใช้กฎหมายฉบับนี้
กฎหมายนี้มันคล้ายๆเป็นกฎหมายที่เอื้อไงให้ที่บอกให้อย่าง295เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทำร้ายร่างกายแล้วก็มันปกติมันยอมความไม่ได้แต่อันนี้ถือว่าเป็นบุคคลในครอบครัว
ค่ะอันนี้ก็ ค่ะ
แต่ว่าถ้าหากว่า กฎหมายฉบับนี้มันมีบทบาทอย่างไรก็ถ้าเจอ295เนี่ย นะสามีภรรยายังต้องการอยู่ด้วยกันนะฮะก็ต้องมาทำถ้าแจ้งความนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดแล้วมาแจ้งความก็คือเป็นกฎหมาย เขาเรียกว่าเบรก
อ่า
เบื้องต้น
ค่ะ
เบรกเบื้องต้นว่า อย่ากระทำซ้ำนะ
ค่ะ
ว่าไม่ทำอีก
อ่า
ใช่ไหมฮะ หรือว่าคนที่ติดเหล้าก็ไปปรับปรุงไปเยียวยาคือมันเยียวยาผู้กระทำนะขณะเดียวกันก็ให้หยุดการกระทำ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะเพื่อให้ครอบครัวเนี่ยดำรงอยู่ได้
นั่นแสดงว่าต้องมีคนกลาง
แน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาถือเรื่องครอบครัวเรื่องความรุนแรงเนี่ยเขาไม่ถือเป็นเรื่องในครอบครัวต่อไปเขาถือเป็นเรื่องทุกคนของคนในสังคมเวลาพบเวลาเห็นเวลาเกิดก็สามารถจะแจ้งได้โดยการโทรศัพท์หรือแจ้งเพื่อนบ้านหรือ
ค่ะค่ะ ค่ะ
คนอื่นเห็นก็แจ้งได้
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องคนที่ถูกกระทำวิ่งไปแจ้ง
อ่า
นะเห็นเขาตีกันอยู่กระชากลากผมอย่างเงี้ยเราก็โทรแจ้ง
ไม่ต้องเกรงใจเลยไปแจ้งได้เลย
ไม่ แจ้งได้เลยไป
ค่ะ
133หรือว่าแจ้งไปยังบ้านเด็กและครอบครัวนะคะเขา
แจ้งตำรวจได้ไหมคะ
ได้ฮะยิ่งแจ้งตำรวจได้ก็คือเข้าขบวนการเลย
ค่ะ
บางทีผู้หญิงเขาก็ไม่ต้องการจะไปถึงตำรวจ
ค่ะ
นะคะไม่อยากจะให้ไปมีเรื่องมีราวอย่างนั้นอ่ะอยากจะประนีประนอมกันเอง
อาจารย์
ก็โดยมีคนกลาง
ค่ะ
ค่ะ
การมีคนกลางแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ไกล่เกลี่ยให้กลับไปอยู่ประนีประนอมให้อยู่ด้วยกันแล้วสุดท้ายเนี่ย
ถูก
ทนไม่ได้นะคะเพราะว่าก็ถูกกระทำเรื่อยๆแล้วสุดท้ายเนี่ยเราเจอเคสที่ถึงแก่ชีวิต
ใช่ ถึงแก่ชีวิตยังตัวเองที่
ยังไม่เจอ
ยังไม่เคยเจอ
แต่เคยมีเรื่องที่
แต่เจอเคยมีตามหนังสือพิมพ์ลงสื่อนะเคยลงเนี่ยถึงแก่ชีวิตก็มีของเรานี่ถึงขั้นเรียกว่าผู้หญิงต่อสู้ตัวเองไงฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ๋อค่ะ
เอามีดแทง
อืม
แล้วก็ถูก ตำรวจดำเนินคดีในข้อหา พยายามฆ่าอะไรอย่างเงี้ย
ผู้หญิงพยายามฆ่าอืม
จริงๆแล้วเขาไม่ได้มีการเตรียมการเลยมันน่าจะเป็นเรื่องบันดาลโทสะไงบางทีตำรวจก็ตั้ง
ค่ะ
เขาเรียกว่า ตั้งข้อหานะมันเป็นระบบกล่าวหาเพราะระบบของไทยเนี่ย
อือฮึ
ทีนี้ก็เราก็ต้องเข้าไปช่วยนะเขาถือพอไปถึงศาลจนกระทั่งสู้ความกันมานะฮะ ตอนนั้นกฎหมายตัวนี้มันยังไม่ออก
ค่ะ
พอไม่ออกเนี่ยมันทำให้ ความรุนแรงเนี่ยมันต้องไปตามขบวนการทางอาญาใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่สามารถจะมาพิจารณาศาลเด็กเยาวชนและครอบครัวได้
ค่ะอืม
เมื่อไป ดำเนินการตามขบวนการอาญาเนี่ย ผู้ชายก็ ผู้หญิงก็ถูกลงโทษ
ค่ะ
ค่ะถูก ว่ามีเจตนาทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พยายามฆ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ติดคุกใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วใช่ไหมฮะ เราก็ช่วยเพราะว่ามันไม่มีใครเลี้ยงลูก
ค่ะ อืม
ลูกอยู่ไปเกาะกงร้องทุกวันทุกวันเลย
อ่า
ค่ะ ทุกวันทุกวันเลย
แล้วพ่ออะฮะ
ก็ตัวนั่นแหละค่ะตัวผู้หญิงนั่นแหละเขาต่อสู้ไง
ฮะ
ผู้ชายทำร้ายเขาก็ทนไม่ไหวไงฮะ
ผู้หญิงก็ทำร้ายผู้ชายกลับฮะ
ใช่ เอามีดแทงไงฮะ
แล้วเสียชีวิตไหมคะผู้ชาย
ไม่เสีย
ฮะ
ถูกเข้าไป ตรง ใต้แต่ไม่
ค่ะ
ตรงแถวใต้ รู้สึกเป็นท้องช่วงลำไส้
ค่ะ
ค่ะเราก็ไปช่วย ตรงนี้แหละค่ะแล้วก็ลูกเนี่ยยังเล็กอยู่ตอนนั้นลูกได้ประมาณสักขวบกว่า
ค่ะ
นะฮะ เราก็เข้าไปช่วยแล้วไม่มีใครด้วยผู้หญิงไม่มีพ่อแม่ด้วยแล้วก็แต่ว่ามีพี่อยู่พี่ก็ไม่เอา
ค่ะ ค่ะ
ไม่ยอมเลี้ยงเด็กนะฮะจนเด็กนั้นเราต้องเขาตอนหลังยกให้กระทรวงพม.ไปนะ
อืม ค่ะ
ฮะไปดูแล
ค่ะ
ผู้ชายเขาก็ไม่ยอมแล้วก็ต่อสู้จน ผลสุดท้ายนะฮะศาลก็เห็นใจว่าเด็กมันเล็กมันไม่มีคนดูแลพ่อก็หลังจากนั้นก็ไม่เคยมาดูแลอะไรเลย
อือฮึ อือฮึ
นะไม่เคยดูแลไม่เคยมาใจใส่เลย เราก็ได้แถลงศาลถึงความเดือดร้อนความดูต้องดูลูกต้องครอบครัวไม่มีใครดูแล
ค่ะ
ลูกสองคนคนนี้มันขวบกว่าแล้วคนโตนี่รู้สึกจะ3
อืม
ขวบอะไรนะฮะเราก็ช่วยจนสุดท้ายศาลพอไปอุทธรณ์มาศาลก็รอลงอาญาให้
โอ้ค่ะ ค่ะ
ด้วยบันดาลโทสะไม่ได้มีเจตนาไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้มีเจตนาเพราะเขาถูกกระทำมาตลอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงนั้น
ค่ะ
เรื่องนี้แต่ถ้าเรามาเทียบถ้าพรบตัวนี้นะมันเข้าขบวนการมันมีสหวิชาชีพเข้ามาช่วยใช่ไหมนักจิตมีหมอมีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีการช่วยเหลือพาไปโรงพยาบาลมีพาแจ้งความแล้วมีการแยก
ค่ะ
ผู้ถูกกระทำผู้กระทำอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ถ้าหากว่าประสงค์ที่จะอยู่ด้วยกันแล้วก็สามารถเอาเข้าไป
ค่ะ
เยียวยาอาการมันเกิดจากอะไรเกิดยาเสพติดหรือเกิดนิสัยร้ายหรือว่าเกิดจากการดื่มสุราอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็จะเข้าในขบวนการ
ค่ะ ซึ่งกฎหมายฉบับนี้ถือว่ามีประโยชน์มากสำหรับ ครอบครัวคนในครอบครัวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้รับการกระทำแบบนี้เราจะไปแจ้งที่ไหนดีที่เร็วที่สุด
แจ้งได้หมด แจ้งตำรวจก็ได้133พม.
ค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าของ
ค่ะ 133
พระราชบัญญัตินี่นะคะเพราะว่ามีค่ะมีบ้านพักเด็ก
โทรศัพท์ ค่ะ
และครอบครัวอยู่ทุกแห่ง
แล้วมาหาสมาคมได้ไหมคะ
ในชุมชนก็อยู่ สมาคมได้ปกติสมาคมแล้วมันเปิดเวลา8 โมงถึง6 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นถ้าเวลาราษฎรจะไปที่ไหนคะ
ราษฎรส่วนใหญ่เขาจะไปที่โรงพักนั่นแหละ
ไปที่โรงพักตอนนี้ประเด็นคือที่โรงพักเนี่ย พนักงานสอบสวนเนี่ย
มันต้อง
เป็นผู้ชาย ตอนนี้จะหมายถึงจะเข้าใจหัวอกของผู้หญิงได้เราต้อง
แต่ คือในกฎหมายเขาก็กำหนดนะการสอบสวนคดีครอบครัวคดีความผิดทางเพศนี้ต้องใช้พนักงานสอบสวนหญิง
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีสหวิชาชีพนะฮะเข้ามา
อ่า
ให้คำปรึกษาเยียวยาอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ตัวนี้มันก็เป็นขบวนการหนึ่ง แต่ถามว่ามันได้ผลจริงไหมมันได้ระดับหนึ่งแต่ว่าได้ระดับที่ว่าใครเห็นใครช่วยใครแจ้งก็ความที่จะกล้าลงไม้ลงมือ
ค่ะ ค่ะ
มันก็อาจจะถูกเบรกน้อยลง
ค่ะ
นะฮะหรือคนที่ทำแล้วอยากอยู่ในครอบครัวเขาก็ยอมเข้าบำบัดบางครอบครัวก็ประสบผลสำเร็จก็มีไม่ใช่ว่าไม่มีเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็มีเป็นประเภทที่ อะไรอ่ะเขาเรียกว่ามันฟังกันไม่ได้แล้วกรณีอย่างนั้นเราก็ไม่อยากให้อยู่ด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
เราก็บอกให้หย่าไปเลยเพราะว่าถ้าขืนอยู่ด้วยกันต้องโดนหนักแล้วก็ทำร้ายถึงขั้นอันตรายแก่ชีวิต
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ คราวนี้นั่นคือเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวแล้วก็เกิดการบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะคะการกระทำซึ่งสามารถที่จะไปแจ้งความได้หรือว่าแจ้ง133ซึ่งจะเป็น
ใช่ไหมฮะ ค่ะ ค่ะ 133
เบอร์โทรศัพท์สายตรงของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะซึ่งทางนั้นเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่จะให้คำปรึกษา
ค่ะ ค่ะ ก็ ได้ Family Line ก็ได้เพราะว่าเขาก็ให้
นะคะ ค่ะ
กลุ่มองค์กรเอกชนที่ทำหน้าที่
ค่ะ
ให้คำปรึกษาตลอดแล้วก็ทางพม.เนี่ยเขามีเจ้าหน้าที่พร้อมใช่ไหมฮะที่จะให้ความช่วยเหลือในเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
ในชุมชน ในแต่ละจังหวัดเขาก็มีบ้านพักเด็กในชุมชนมีอะไร
ค่ะ
ก็เดี๋ยวนี้ก็พร้อมขึ้นถ้าพูดถึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย
พร้อมขึ้น ค่ะ
พร้อมขึ้นแต่ว่าอาจจะยังไม่เพียงพอค่ะอย่างกรุงเทพมหานครเนี่ยเคยมีบ้านอิ่มใจหรือยังไงเนี่ยค่ะชื่อประมาณนี้แล้วก็หายไปพอดีท่านผู้ว่าคนใหม่เนี่ยพูดถึงก็น่าจะเปิดกลับมาอีกเพราะว่าบ้านพักฉุกเฉินเนี่ยก็เป็นของสมาคมนะคะ
แน่นอน ค่ะ ค่ะ ใช่
ซึ่ง เขาก็ช่วยเหลืออยู่นะคะเพราะฉะนั้น
ก็ช่วยเยอะ ค่ะ
ในกรณีอีกกรณีหนึ่งนะคะอันนี้เป็นเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวในกรณีที่เกิดเหตุนะคะแล้วถึงขั้นตั้งครรภ์ แล้วไม่อยากจะอยู่ด้วยกันแล้วแล้วก็ไม่อยากจะเลี้ยงลูกแล้วคราวนี้ต้องกลับมาที่กฎหมายอีกฉบับหนึ่งที่มีการแก้ไขคือกฎหมายอาญาค่ะซึ่งเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยมีการพูดถึงกันมากในกฎหมายฉบับนี้นะคะมันก็เกี่ยวกับครอบครัวชีวิต
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ความเป็นอยู่ของผู้หญิงที่ไม่สามารถที่จะ
ค่ะ
เลี้ยงดูบุตร ที่กำลังจะเกิดได้เนี่ย จะทำอย่างไรค่ะ
ค่ะ ก็มันก็มีเรื่องอย่างเรื่องครอบครัวเรื่องนี้นะคะ มันก็แยกประเด็นได้หลายเรื่องนะคะประเด็นที่หญิงเพียวๆคือ
เนี่ย
เป็นสาวนะคะ
ค่ะ
ถูกหลอกลวงแล้วก็ท้องนะคะเรียกว่าท้องและทิ้งอันนี้ประเด็นหนึ่ง
ค่ะ อ่า
อันอีกอันหนึ่งก็คืออยู่ด้วยกันแต่ความไม่พร้อมทางเศรษฐกิจอาจจากการคุมกำเนิด ไม่ชัดเจนหรือยังไงพลาด
อืม ค่ะ
นะคะหรือลูกสาวที่บ้านนะคะ ไปมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร
ค่ะ
14อย่างเงี้ยนะคะคำว่าท้องไม่พร้อมเนี่ยมันมีหลายเรื่องหรือไม่งั้นก็ถูกข่มขืนมา
ค่ะอืม
แล้ว ตรงนี้นะคะมันก็จะการที่มีการแก้ไข ประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ซ้ำค่ะ
301 นะคะที่ ปกตินะการมีท้องเนี่ยไปทำแท้งเนี่ยคนทำคือหมอ
ก็ผิด
คนให้ทำ
ค่ะ
ก็คือผู้หญิง
ค่ะ
ที่เดือดร้อน
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าถามว่าผู้หญิงเดือดร้อนเราก็ถามหลายคนนะโดยเฉพาะกลุ่มที่ถูกข่มขืนนี่แน่นอนไม่ต้องพูดถึง
เดือดร้อนแน่นอน
ไม่ต้องการ ได้แน่นอน
ว่าจะมีชีวิตอยู่ยังไง
ใช่มันไม่ได้ตายเฉพาะไอ้เรื่องข่มขืนแล้วมีท้องนะมันตายไปทั้งชีวิตเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
หมอเขาก็ต้องช่วยนะคะตรงนี้พอแก้ไขว่าถ้าเป็นคนธรรมดา ไม่ถูกข่มขืนไม่แม่ไม่เป็นโรคลูกไม่เป็นโรคนะฮะเป็นคนธรรมดาคนทำมาหากิน
ค่ะ
นะทำมาหากินไม่พอแล้วลูกยังมีลูกและลูกอีกนี่จะทำยังไงมันเกิดพลาดท่าไปแล้วตรงนี้301นี่แหละแก้ไขเนี่ยมีประโยชน์สำหรับผู้หญิงเพราะว่าเวลาท้องขึ้นมาถ้าไม่เกิน12 สัปดาห์นะคะสามารถเข้าหาแพทย์
ค่ะ ค่ะ ก็คือ3 เดือนน่ะนะคะ
ที่ ค่ะ
3เดือน
ไปโรงพยาบาลที่ ตามโรงพยาบาลที่เขารับนะไม่ใช่ว่าไปได้ทั่วนะอย่างกรุงเทพไปเดินเข้าไม่มีทาง
ค่ะ ค่ะ
เขาไม่รับนะคะเพราะว่า
ค่ะ
แล้วต่างจังหวัดอีกจะเข้าไปเรื่อยก็ไม่ได้บาง
ค่ะ
จังหวัดไม่ทำเลย
ค่ะ
แต่ตอนนี้ พอมันเปิดอย่างนี้เอกชนรับแต่ต้องเสียเงิน
อืม ค่ะ
สมาคมวางแผนครอบครัวถ้าถูกข่มขืนมาเขาทำให้ฟรี
ค่ะ
นะคะ แต่ลูกเป็นโรคหรือแม่เป็นโรคเนี่ยยังต้องคิด
ค่ะ
ต้องพิจารณาดูแล้วดูอีกนะคะแต่ถ้าเป็นช่วงวัยรุ่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
วัยรุ่นไม่เกิน15นี่ก็ต้องทำเพราะว่ามันพูดถึงอนาคตของเด็กใช่ไหมคะต้องเรียนไม่ใช่มารับภาระในเมื่อพ่อแม่ไม่ต้องการแล้วคุณยังจะให้ออกมาเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นภาระกับสังคมเพราะฉะนั้น
ค่ะ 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 ก็อนาคตก็จบเลย
ตัวนี้ก็เลยต้องช่วย
ค่ะ
ค่ะตัวนี้ดีมากที่ว่าช่วยผู้หญิงแต่ว่าต้องเสียเงิน
ค่ะ
เราก็มาถกเถียงกันว่า ออกมาแล้วทำไม ถ้าแพทย์ไม่ทำเนี่ยมันจะเจอ157ไหมเราพูดกันเยอะนะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็บอกว่าแพทย์เขาบอกว่าในเมื่อเป็นความสมัครใจของผู้หญิง
ค่ะ
มันก็ต้องเป็นสมัครใจของพ่อแพทย์ด้วย
ด้วยใช่ค่ะ
ว่าคุณไปทำสนุกอะไรมาหรือเปล่าแล้วผลสุดท้ายก็มาโยนให้หมอรับบาปอย่างนั้นหมอเขารับไม่ได้
ค่ะ เพราะหมอบอกเขาเรียนวิชาชีพเฉพาะมาเนี่ยเขาต้องการที่จะมาช่วยในเรื่องของมีคำคลอดเด็กหรือดูแลเรื่องสูตินรีเวชอะไรพวกนี้นะคะไม่ใช่มาทำแท้งเป็นการเฉพาะ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้คือ ใช่อันนี้คือทัศนคติอันหนึ่งของพวกแพทย์ซึ่งพรบตัวนี้ออกมาเนี่ยก็เพราะฉะนั้นถามว่าทั่วประเทศเนี่ยไม่รับนะไม่รับมันมีกลุ่มหมอที่อาสาสมัครอยู่เขาเรียกว่ากลุ่มหมออาสาสมัคร
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ ARSA
ค่ะ
นะคะนี่ซึ่งมีหมออยู่100 กว่าคน
ค่ะ
ในถ้าทั่วประเทศนะแล้วก็ไม่ได้มีทุกจังหวัดนะคะอย่างกรุงเทพเนี่ยเมื่อก่อนเขาบอกว่าขอออกชื่อหน่อยของโรงพยาบาลคลองตัน
ค่ะ ค่ะ
ที่เคยทำอยู่เมื่อก่อนเขาบอกคนแน่น
ไปทำแท้ง
มากเลย ใช่ ก็แต่ต้องเสียเงิน
ค่ะ
นะคะของครอบ สมาคมวางแผนครอบครัวก็ต้องเสียเงินแต่ฮะ
ในกรณีที่มีปัญหามานะคะ
มี ใช่ใช่ปัญหาแค่301เฉยๆนะ
ค่ะ
301คือตั้งท้องแบบ ที่ไม่ต้องการอ่ะมันมีอันข้อหนึ่งที่305ก็เหมือนกันที่มีต้องการยุติ
ค่ะ 305 ค่ะ
การตั้งครรภ์
ค่ะ
นะฮะมันต้องมีเหตุผลต้องให้หมอเซ็นรับรองอะไร
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้ ค่ะแล้วก็ต้องไปหา สมาคมกลุ่มสมาคมพวกแพทย์อาสา
ค่ะ
ถึงทำให้พี่ไมค์เขาก็ประกาศตัวนะมีคุณหมอคนหนึ่งประกาศตัวอย่างชัดแจ้ง
ค่ะ ซึ่งการแก้กฎหมายอาญาในเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
มีที่มาจากการไปร้องศาลรัฐธรรมนูญนะคะว่ากฎหมายอาญาเนี่ยขัดรัฐธรรมนูญในเรื่องของเสรีภาพ
ใช่ ถูก ในความเป็นส่วนตัว
ค่ะ ค่ะและในความเป็นส่วนตัวของคนแล้วก็สิทธิเสรีภาพของคนค่ะของหญิงที่เขามีสิทธิ์ที่จะตั้งครรภ์หรือไม่ตั้งครรภ์ค่ะ
ค่ะ เพราะว่า ของหญิงค่ะ ของหญิง ที่มันคือเขาบอกว่า จะตั้งครรภ์ไม่ตั้งครรภ์มันเกิดจากต้องตัวแม่ต้องสำคัญมาก่อน
ใช่ค่ะ
ก็ถึงควรจะไปถึงลูก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นชีวิตแม่เนี่ยเขาก็ต้องบอกว่าสำคัญก่อนไม่ใช่ว่าจะไปเห็นแต่เด็กหรือ
ค่ะ
ต้องการมันแก้ไขปัญหาไหมเขาถึงบอกว่ากฎหมายฉบับนี้
ค่ะอันเนี้ย
ก่อนที่ยังไม่ได้แก้ไขเขาถือว่ามีผลร้ายมากกว่าผลดี
ค่ะ ค่ะก็ถือว่ากฎหมายฉบับนี้ออกมาแต่ก็ยังมีข้อวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่นะคะ
ค่ะ เยอะ
ในระหว่างกลุ่ม
มันเข้าไม่ถึง
ผู้มีส่วนได้เสียแล้วก็การเข้าถึงรวมทั้งการมองกลุ่มที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคุณหมอที่ไม่ได้อยากจะทำแล้วก็กลุ่มญาติของ
ใช่ ใช่ ใช่
เด็กหรือผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เนี่ยนะคะเพราะเขามองเขาอาจจะอยาก
ใช่ ใช่ เขา
เอาหลานไว้นะคะ
ใช่ไม่ปรารถนา
คือผู้หญิงไม่ปรารถนาแต่ว่าญาติอาจจะปรารถนาเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหากันในอนาคตอะไรเงี้ยนะคะก็ยังมีการพูดกันถึงอยู่แต่ว่าในสุดท้ายเนี่ยอยากจะให้
ค่ะ ใช่ใช่
พี่ช่วยสรุปว่าแล้วสุดท้าย สิ่งที่จะช่วยเหลือผู้หญิงในอนาคตในกรณีที่ได้รับความรุนแรงหรือว่าไปตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์มาเนี่ย อนาคตเนี่ยเขาควรจะอยู่ยังไง
ก็คือตรงนี้นะคะ ถ้าหากว่าเรื่องความรุนแรงนี่ทุกคนเป็นเรื่องสังคม
ค่ะ
ต้องร่วมมาร่วมด้วยช่วยกันไม่ใช่เป็นเรื่องของในครอบครัวแล้วเดี๋ยวนี้นะคะก็การที่จะเข้าถึงนะคะก็มีโทรศัพท์ของพม.ก็1300ตัวนี้เขาเป็นออนไลน์เลยนะคะ
ค่ะ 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 133 13 1300ค่ะ 1300ค่ะ
1300 ค่ะ เขาเรียกว่าศูนย์บริการหรือว่า Family Line เขาก็มีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ Family Line เนี่ยเขาไปดูเว็บไซต์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนถ้าตั้งครรภ์ไม่พร้อมเนี่ยรู้สึกจะ1663
โอ้เลขเยอะจังเลยนะคะค่ะ
ค่ะ 4ตัว
ค่ะ
1663เขาเป็นกลุ่มของพวกแพทย์นะคะ
ค่ะ
อะไรนะ RSA
ค่ะกลุ่มคุณหมอ
นะคะ พัฒนา กลุ่มแพทย์อาสาที่จะช่วยผู้เดือดร้อนนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ
แล้วก็หรือว่าสมาคมบัณฑิตสตรีทางกฎหมาย
วันค่ะ ค่ะ ค่ะสมาคมที่พี่เขาอยู่นะคะ
ยินดีที่จะให้คำปรึกษานะคะให้คำแนะนำช่วยเหลือดำเนินคดีได้นะคะถ้ามีเงินก็ไปช่วยเสียค่าธรรมเนียมแต่ถ้าไม่มีเงินก็
ค่ะ พี่แป๋วช่วยบอกเบอร์โทรศัพท์
ไปได้เราก็จะหางบประมาณช่วย
ช่วยบอกเบอร์โทรศัพท์ของ
243นะคะ243 9050นะคะหรือ02 241นะคะ241 0737 ค่ะย
ค่ะนั่นคือั
งจำได้
สมาคมบัณฑิตสตรีทางกฎหมายนะคะซึ่งช่วยเหลือพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้หญิงที่ได้รับ
นะคะ
ปัญหาความยากลำบากในเรื่องของการดำรงชีวิตในครอบครัวนะคะในหลายๆเรื่องแล้วอยากจะได้ทนายนะคะ
ค่ะ
ทนายผู้หญิงช่วยผู้หญิงเป็นการเฉพาะค่ะวันนี้เราต้องขอขอบคุณวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิของเราค่ะซอนเชียนสุทธินีเมธีประภาอดีตนายกสมาคมบัณฑิตสตรีทางกฎหมายแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะคะต้องขอขอบคุณพี่แป๋วนะคะสวัสดีค่ะแล้วก็ดิฉันถวิลวดีบุรีกุลนะคะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ยินดีค่ะยินดีค่ะ
จาก ซอนต้ากรุงเทพ 6 แล้วก็วันนี้เราร่วมกับซอนต้ากรุงเทพ 12 ด้วยนะคะจัดรายการ Lady and Family ค่ะซอนเชียนเราเป็นซอนเชียนทั้งคู่นะคะ
ค่ะ เป็นชั้นเช่นใหม่ <laughs> ยินดีให้คำปรึกษา
ค่ะ ค่ะแล้วก็ รายการ Zonta Academy by Zonta กรุงเทพ 6 ทาง BMC TV ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ